สวัสดีครับ วันนี้ก็มีแคมเปญดีๆ มานำเสนออีกแล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่ชอบรถแต่งสไตล์ออฟโรดนะครับหรือว่าแบบหล่อๆ เท่ๆดุๆนะครับ สำหรับรุ่นนี้เป็นไททันสี่ประตูยกสูงนะครับแคมเปญเริ่มต้นอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาท จะได้ชุดแต่งแบบนี้เลยนะครับ ด้านหน้าเราจะใส่เป็น กันชนเหล็กนะครับของ Hamer นะครับอันนี้เป็นของแท้นะครับมีหูลากนะครับแล้วก็จะมี หูลากด้านล่างให้อีกนะครับมีการกระแทกเครื่องให้ครบทุกอย่างนะครับ สำหรับไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวก็ยังอยู่เหมือนเดิมเซ็นเซอร์นะครับยังอยู่ยังอยู่นะครับเหมือนเดิมนะ ตัวนี้เราใส่ ของแท้นะครับเซ็นเซอร์เป็นของแท้เหมือนเดิมนะครับ นะครับแล้วก็จะมีเป็น ตัวหนังสือฝากระโปรงตัวนี้ก็จะเพิ่มความมีมิติให้กับตัวรถนะครับมันจะเป็นสีดำตัดกับตัวรถเลย นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็ยังมีบันไดข้างนะครับบันไดข้างตัวนี้ก็เปลี่ยนให้กับลูกค้านะครับ เป็นของ Hamer เหมือนกันนะครับ นะครับเป็นเหล็กสีดำตัวนี้ก็มีความแข็งแรงนะครับสามารถรับรับน้ำหนักได้นะครับขึ้น เหยียบได้ขึ้นใช้งานได้จริงนะครับ อ่ะด้านหลังครับผม ด้านหลังก็จะมี เป็น กันชนท้ายของ Hamer เหมือนกันนะครับตัวนี้ มีหูลากให้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ลูกค้าถ้าอยากจะติดเอ่อเอาไว้ตัวลากอะลากจูงก็ติดเพิ่มได้นะครับสำหรับตรงนี้นะ มาในข้างมีไฟมีเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ของแท้นะครับเราคืนให้เราติดให้เหมือนเดิมนะนะครับ ตัวนี้มันก็จะเข้าเข้ากับตัวรถนะครับเข้ากับกันชนเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับเพิ่มความสวยงามให้อีกหน่อยหนึ่งก็จะเป็นตัวครอบไฟนะครับตัวนี้เป็นครอบไฟท้ายนะ นะครับตัวนี้ก็จะสวยงามขึ้นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราให้ดูรูปรถโดยรวมนะครับว่า แต่งออกมาแล้วสภาพเป็นแบบรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก็แบบ ครับผมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับแคมเปญที่ได้ไปนะครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทได้ชุดแต่ง ตามที่พูดไปแบบเมื่อกี้เลยนะครับเป็น Hamer แท้ทั้งชุดนะครับ ถ้ายังไงลูกค้าสนใจหรือว่าอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ inbox เข้ามาหรือว่าติดต่อมาตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ